สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ช่วงนี้ยังเป็นช่วง FIFA Day อยู่นะครับ เรายังลุ้นฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนทวีปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้ โซนเอเชียเอ่ยอะไรประมาณนี้ครับ เรากำลังลุ้นกันอยู่ รวมถึงทีมชาติไทยเราด้วยช้างศึกเรา ที่กำลังฟาดแข้ง ใน AFC Asian Cup รอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยเรา มีคิวอยู่ 2 นัดนะครับมีอุ่นเครื่องณขณะทำคลิปนี้ยังไม่ทราบผลนะครับ แล้วก็เจอศรีลังกาในแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับ ใน วันที่ 25 นะครับ ก็ ติดตามเชียร์นะครับ ก่อนถึงตรงนั้นเราก็มา ดูโปรแกรมไทยลีก1ครับ หลัง FIFA Day นะครับ นัดที่ 27 นะครับเป็นนัดที่ 27 ประจำฤดูกาลนะครับ ของฤดูกาล 2024-25 นะครับ ที่จะ kick off กันขึ้นในระหว่างวันที่ 28-30 มีนาคมเนี่ยฮะ เรามาดูนะครับว่าโค้งสุดท้ายเนี่ย นัดที่ 27 ใครพบกับใครบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยคู่แรกนะครับ ทีมอันดับที่ 5 ของตารางนะครับ ราชบุรี FC นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ PT ประจวบนะครับ ทีมอันดับที่ 6 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลา 19 นาฬิกาครับวันศุกร์ที่ 28 นะครับ คู่ที่2นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 1 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ 14 ของตารางคือระยอง FC นะครับเวลา 18 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 29 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้บุรีรัมย์เนี่ยจะมีนัดตกค้างกับลำพูนวอริเออร์ในวันที่ 25 นะครับ ดังนั้น บุรีรัมย์จะแข่ง 2 นัดนะครับในช่วง FIFA Day เนี่ยในช่วง FIFA Day 1 นัดก่อนแล้วก็มาเนี่ยนะฮะพบกับระยอง 1 นัด นัดคู่ที่ 3 นะครับสวาทแคสนะครับ นครราชสีมา FC ทีมอันดับที่ 10 ของตารางครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 12 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลา 18 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 29 ตามด้วยหนองบัวพิชยะ FC นะครับ ทีมอันดับที่ 13 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสุโขทัย FC ทีมอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ ตรงกับเวลา 19 นาฬิกาของวันเสาร์นะครับผม คู่ต่อไปนะครับ 19 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 29 เช่นกันนะครับ อุทัยธานี FC นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของPTประจวบนะครับ ทีมอันดับที่ 3 ของตาราง อุทัยธานี FC ในทีมอันดับที่ 8 ของตารางว่ากันว่าในฤดูกาลนี้ในฤดูกาลหน้านะครับโค้ชอ้นอาจจะได้เข้าไปคุมหรือไม่นะครับโค้ชอ้นนะครับ รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับ หรือไม่นะครับโปรดติดตามนะครับแฟนๆอุทัยธานีนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์นะครับลำพูนวอริเออร์นะครับณขณะนี้ก็คือทีมอันดับที่ 10 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC นะครับทีมอันดับที่ 4 ของตารางนะครับ ก่อนหน้านี้ลำพูนจะมีคิวฟาดแข้งในวันที่ 25 นะครับ กับบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็จะมาพบกับการท่าเรือเลย ซึ่ง <laughs> ถือว่าเป็นงานยากทั้ง2แมตช์เลย คู่ต่อไปนะครับเวลาเดียวกันนะครับ รองจ่าฝูงครับแบงคอกยูไนเต็ด นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับแบงคอกยูไนเต็ดต้อง3แต้มนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องไปรอลุ้นให้ระยองนะครับไม่มีแต้มกับ ขออภัยครับบุรีรัมย์ต้องไปลุ้นบุรีรัมย์ไม่มีแต้มกับระยองนะซึ่ง โอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างยากแต่ก็ลุ้น <laughs> คู่สุดท้ายนะครับประจำ นัดที่27นะครับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่15ของตารางนะครับ 19 นาฬิกาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่7ของตารางนะครับแอบลุ้นลึกๆนะครับ เข้าไปใน top five นะครับเพื่อให้รักษาพื้นที่ ACL นะครับสำหรับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ซึ่ง ก็แอดมินก็แอบลุ้นอยู่ครับนี่ก็ย้อนไปปี 2011-12 เนี่ยโหถือว่าสนุกมากนะครับสำหรับเมืองทองหลังจากนั้นมาก็ปรับเปลี่ยนขนาดทีม แล้วก็ผู้สนับสนุนต่างๆก็ค่อนข้างจะเนี่ยแหละฮะไม่อันดับ7ก็อันดับ8อันดับ5เอาอยู่อย่างเงี้ยแหละฮะ แต่ก็เชียร์ครับแอดมินก็เชียร์อยู่2ทีมนะครับมีศรีสะเกษ ยูไนเต็ดในไทยลีก2แล้วก็ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเป็นเช่นนั้นนะครับผม ส่วนตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนเนี่ยแอดมินเอาไว้ที่สไลด์ที่2นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ามีเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแอดมินก็จะเอามาขึ้นตรงสไลด์หลักนั่นแหละ ก็สามารถติดตามรับชมได้เช่นกันนะครับ cover ด้วยนาที1นาทีนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเชียร์บอลไปด้วยกันอย่างสนุกสนานนะครับสวัสดีครับ